สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 เฮงปังดังรวยกันบ่เนาะพี่น้อง เป็นจังไดแน่จ้า สุกหมานบ่ เลขจังได้ออกแต่ตัวเจ้ามือเพิ่นเข้าโครงการคนละครึ่งแต่พี่น้องบัก0550ก็ได้ เอาค่ะ ผู้ใดสูกมันก็ดีใจน้ำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่สูกบ่มันก็สู้ต่อจ้า บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ลูกกลมๆเพิ่นหมุนอยู่กองสลากจักสิว่าจังใดพี่น้อง ก็หลายคลิปหลาย เซียนหลายอาจารย์ หลายความฝัน ช่องสาวบ้านนาแตกสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง คลิปนี้เป็นตัวเลขจากอหนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้องอหนุ่มเมืองยศเพิ่นได้ส่งเลขวิ่งมาฝากมาตอนก่อนจ้า เลขจับคู่เพิ่นก็เลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อพี่น้อง จับคู่กันเพิ่นให้6กับ1เลขวิ่งแตกทั้งสองตัวเลยพี่น้อง แล้วก็เลขจับคู่เพิ่นให้6116โอ้ค่ะ สุดยอดจ้า กะ ผู้ใดมักเนาะค่ะสำหรับตัวเลขอหนุ่มเมืองยศสามารถ นำไป ลงทุนได้จ้าสำหรับสายวิ่งบ่พลาดจ้าเดินดีอยู่ตลอดปีกว่าๆแล้วสำหรับเลขวิ่งของอหนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้อง เพิ่นก็บ่ว่างจ้า เมื่อวานนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากงานศพเนาะก็เสียใจแสดงความเสียใจด้วยเด้อค่ะเด้อกันแม่นผู้ใดเสียชีวิตก็ได้โทรไปเพิ่นก็ว่ายากงานศพเด้อสาวบ้านนาพะนะ เอาบ่เป็นหยังจ้ะ ได้ตัวเลขมาฝากมาตอนพี่น้องแฟนช่อง FC สาวบ้านนาก็ดีใจหลายค่ะที่บ่ทิ้งบ่ปะกันเนาะจ้ะ สำหรับตัวเลขอหนุ่มเมืองยศเด้อในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เพิ่นปล่อยตั้งต่องวดเลยค่ะเลขออกปุ๊บยามมื้อแลงมันก็ส่งมาให้สาวบ้านนาเลย แต่ว่าเป็นตัวเลขวิ่งเด้อค่ะเลขจับคู่เพิ่นยังบ่ปล่อยจ้าเพิ่นปล่อยเลขวิ่งมาก่อน เลขวิ่งในงวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่าง3กับ7เด้อพี่น้อง วิ่งบนล่าง3กับ7จ้า กายพี่น้องจอบซ้อมเบิงผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีตัวดัง อยากจะจับคู่ใส่ เลขวิ่งเพิ่นเพราะว่าเลขวิ่งอหนุ่มเมืองยศนี่ โอ้สุดยอดเดินเข้ามาปีกว่าๆแล้วจ้ะยังบ่หลุดเด้อค่ะ กายพี่น้องแฟนช่อง FC พิจารณาจบซ้อมเบิงค่ะก็ย้ำคือเก่าเด้อพี่น้องสูตรหวยคำนวณ มีเข่ามีหลุดเป็นธรรมดาจ้ะ งวดนี้ได้ยินว่าเดือนนี้เลขจะออก3เทีย คือวันที่1กรกฎาคม16กรกฎาคมและ31กรกฎาคมพี่น้อง แม่นตั้งรับจังใดละเฮาบาทนี่พี่น้องเอ้ย สิตั้งรับจังได้มาออกพูดออกพูดแถบาทนี่ ก็ขอความกรุณาเนาะประกาศบอกทั้งเจ้ามือแน่ อย่าเข้าโครงการคนละเครื่องหลาย นี่ตูนตูข่อยแน่จ้า นี่ตูนตูข่อยแน่ ให้ตูข่อยได้โชคได้หมานได้เต็มได้อิ่มแน่จ้าคันสิถือกระได ตัวนั้นก็บ่ได้ตัวนี้ก็บ่ได้จักสิซื้อตัวใดบาทนี่ เนาะพี่น้อง ก็ตามนั้นจ้า หรือผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทาง เด็ดดีดีดังๆบ่ว่าจะเป็นเลขความฝันฝันแม่นๆ หรือว่าจะเป็นเลขมีที่มา เลขบอกบุญ สูตรหวยคำนวณเด็ดๆดีๆดังๆสามารถแอด ID Line สาวบานามาได้โดยตรงเลยเด้อจ้า เป็น ID Line ส่วนตัว สามารถมาแบ่งปันตัวเลขเป็นสะพานบุญ การบอกตัวเลขอะ เป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่งเด้ค่ะ เอาคนมักตัวเลขเด้ คันบอกถือเฮาได้บุญเด้พี่น้องจ้า อย่าห่วงเลขไว้เด้อค่ะแบ่งปันกัน ทุกอย่างแล้วเนาะค่ะคันดวงสมพงษ์กันบอกตัวใดก็ถือพี่น้อง เด้อค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวสาวบรรณาจะยับตัวเลขของทางอหนุ่มเมืองยศอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ เป็นเลขวิ่งจ้าเพิ่นปล่อยมาก่อนเลขวิ่งปล่อยต่องวดนี่คือเลขวิ่ง วิ่งงวดวันที่16กรกฎาคม2566อหนุ่มเมืองยศวิ่งบนล่าง3กับ7หรือว่าจะวิ่งรูดถึง3ถึง7ก็ได้มักตัวใดจัดเลยจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะตามนั้นเนาะ3กับ7จ้า ก็รอเบิ่งว่าอหนุ่มเมืองยศเพิ่นจะ จับคู่ให้ตัวใดมือใดเด้อค่ะรอก่อนว่าเพิ่นสิจับ ให้ มือใดจับคู่เพิ่นต้อง คัดตัวเลขเนาะค่ะส่วนสิเฮ็ดหลายๆสูตรมาชนกันแล้วก็ตัดเลขดับเลขหยังน่ะเพิ่นก็เว้าประมาณนั้นล่ะค่ะ ตัดเลขดับก่อนแล้วก็ตัวใดเป็นตานำไปลงทุนเพิ่นค่อยสิจับให้ ใจเย็นๆเด้อค่ะสำหรับเลขจับคู่ ค่ะตอนนี้ก็เอาเลข วิ่งไปก่อนจ้ะ3กับ7จ้ะบนรางเด้อ3กับ7จ้ากะให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเป็นสูตรหวยคำนวณ ใส่ดุลพินิจ คิดหลายๆก่อนจ้าก่อนสินำไปลงทุน สาบนาย้ำตลอดเด้อพี่น้อง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงอยากให้พี่น้อง ใส่สติ ค่ะลงทุนตามแฮงตามกำลังเจ้าของ อย่าจะลงทุนเกินกำลังเจ้าของเป็นเด็ดขาดเด้อค่ะสาบนาเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ถือมาก็เป็นทุกข์พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสิได้เป่าน้ำ ซัวสิฟื้นนี่พี่น้อง ที่ได้ตั้งหลักสู่ใหม่แห่งเดือนนี้แห่งออก3เทียจ้าเป็นห่วงเนาะ กะ ใส่ ดุลพินิจคิดหลายๆก่อนค่ะนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก ก่อนสินำไปลงทุนจ้า ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า แล้วก็ถ้าผู้ใดเนาะค่ะ มีตัวเลขอยากแบ่งปันก็สามารถแอด ID Line เป็น ID Line สาบนาได้โดยตรงจ้ะสามารถแอดมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้ ก็ทักทายกันก็ได้จ้าคันบ่มีตัวเลขเนาะค่ะเป็น FC เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ในโลกออนไลน์คือช่อง YouTube นี่แหละจ้ะเนาะค่ะฮักแพงกันไว้เนาะค่ะฮักกันไว้เด้อพี่น้องค่ะมาตุ่มมาโฮมกันไว้เอาค่ะ คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขอหนุ่มเมืองยศรอจ้ารอกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อจะไม่พลาดตัวเลขอาจารย์หนุ่มเมืองยศเพิ่นจับคู่ไว้ให้เนาะค่ะรอก่อนค่ะบ่เกิน 3-4 มื้อนี่ดอกค่ะจังได้เพิ่นก็จับคู่ให้แท้แน่นอนจ้าเอาค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 สาวนาเบาๆลายใหญ่ห่างขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คุณเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คุณเงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งๆเป็นกำลังใจให้น้ำจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ